สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนะครับราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวง 9 วันเช่นเดิมนะครับไพ่ยิปซีทั้งหมด 3 สำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาหมอหยุ่นก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจากราศีมิถุนนะครับดวง 9 วันวันที่ 15 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 นี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับอธิษฐานถามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับว่า จ่ายคำตอบผ่านมายังไพ่กับชาวราศีมิถุนครับสำหรับแรกในเรื่องของการงานนะครับที่จะส่งผลไปเรื่องของการเงินผลประโยชน์ผลรายรับต่อไปจะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะครับกับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับก็เป็นผู้ที่บริหารจัดการการงานหรือธุรกิจที่ให้เกิดผลประโยชน์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ส่งผลตอบรับกับผลประโยชน์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับเป็นผู้บริหารจับทำอะไรในช่วงนี้ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าภูมิปัญญาภูมิความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆกลยุทธ์ต่างๆนะครับในการที่จะสร้างให้เกิดศักยภาพที่ดีในเรื่องของการงานธุรกิจที่ถึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของความสำเร็จนะครับจับทำอะไรก็ส่งผลเป็นเงินเป็นทองอะไรที่เป็นสภาวะสงครามทางธุรกิจหรือการงานนะครับก็จะมีการยุติ 5 ดาบนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับมี passion ที่ดีในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่ของความสำเร็จมีการลุยหน้านะครับไม่ว่าอะไรจะขวางหน้าก็ตามก็พร้อมที่จะเดินหน้าฝ่าฟันต่อไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรนะครับก็มี passion ที่ดีในการที่จะสยบปัญหาเหล่านั้นให้ยุติลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็พุ่งเป้าเดินหน้าต่อไปด้วยพลังที่ แรงกล้าในทิศทางที่ดีนะครับมีพลังไอเดียดีๆนะครับเข้ามา ที่จะเดินหน้ากับการสร้างผลงานให้เกิดขึ้นบางคนในช่วงนี้อาจจะมีต้องเดินทางบ่อยนะครับในช่วง9วันนี้นะครับที่จะต้องไปดูงาน บางคนนั้นบางทีก็อาจจะทำงานอยู่ในออฟฟิศในที่ทำงานที่โต๊ะทำงานที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ค่อยไปสัมผัสเนื้องานนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางไปในที่ที่เป็น แหล่งผลิตงานที่เกิดขึ้นนะครับก็เรียกว่าไปสัมผัสในไซต์งานให้เกิดเห็น อาจจะถูกสายลมแสงแดดอะไรช่วงนี้ บ่อยนะครับหรืออาจจะต้องเดินทาง บ่อยๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็5ถ้วยนะครับ การรู้จักนำสิ่งที่ผ่านมาวิเคราะห์แก้ไขนะครับกับสิ่งที่ไม่สมหวังสักเท่าไหร่มาเป็นแนวทางในการที่จะเดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จและก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับงานก็ออกมาเติมเต็มนะครับบางทีที่ผ่านมานั้นออเดอร์น้อยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรตามที่หวังนะครับมีผิดหวังสมหวังบ้างไม่ได้ดังใจบ้างนะครับแต่ว่าต่อไปนี้ออเดอร์ก็จะเข้ามามากมายการผลิตอะไรก็จะมีการเพิ่มผลผลิตมากขึ้นการขยับขยายเวลาอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับก็เป็นความเติบโตบางคนก็งานล้นมือตำแหน่งประจำนะครับก็อาจจะมีงานเข้ามาเยอะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะครับก็เรียกว่าต้องตะลุยกันอาจจะเหนื่อยสักหน่อยในช่วง9วันนี้นะครับแต่เหนื่อยแล้วก็ ผลสำเร็จเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีผลประโยชน์รายรับรายได้ก็มาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเหนื่อยแล้วคุ้มค่านะครับ ไปใบต่อมานะครับ8ดาบนะครับ แล้วก็ราชาถือ ไม้เท้า King of Wands นะครับไม่ว่าจะเจออะไรที่เป็นสภาวะของความกดดันก็ตามก็จะสามารถบริหารจัดการแล้วก็ออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สิ่งดีๆก็ยื่นเข้ามาเติมเต็มให้แม้จะมีเสียความรู้สึกบ้างในบางช่วงขณะนะครับแต่ก็จะมีสิ่งดีๆยื่นเข้ามาไพ่ใบที่9นะครับในเรื่องของการงาน นะครับเด็กถือถ้วย Page of Cups นะครับบางสถานการณ์ที่เข้ามาเหมือนกับปาฏิหาริย์นะครับซึ่งบางทีก็คาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นกับสิ่งดีๆที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีมิถุนนะครับก็เรียกว่า เป็นสิ่งเซอร์ไพรส์เข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีก็ว่าได้นะครับที่นอกเหนือจากการที่อยู่ในโครงการในแผนงานนะครับซึ่งบางทีก็คาดไม่ถึงว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นมาเหนือความคาดหมายนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับบางทีเราตั้งเป้าหมายว่าความสำเร็จจะได้ผลประโยชน์แค่นี้นะครับแต่บางทีก็เกินสิ่งที่คาดหมายเอาไว้หลายๆเท่านะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่เข้ามาเติมเต็มนะครับบางทีเราตั้งเป้าหมายออเดอร์มีไว้สักแค่นี้นะครับแต่บางทีก็มีมากกว่าเป็น2เท่า3เท่าหรือบางคนก็มากกว่าถึง10เท่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไม่ว่าจากการมาใช้บริการอะไรก็ตามแต่หรือการ ผลผลิตอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะเกิดผลประโยชน์ไม่ว่าทางด้านผลเกษตรหรือด้านธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามแต่การค้าการขายการพาณิชย์ใดๆนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่จะส่งผลไปสู่ความสำเร็จที่เกินตัวซึ่งแม้จะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับที่เป็น ทำให้บางทีก็คิดว่าไม่มีทางออกนะครับแต่ก็เหมือนเข้ามาปาฏิหาริย์มาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆที่เรียกว่าเหลือเชื่อนะครับบางคนบางสถานการณ์ก็อาจจะเหมือนเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ที่ให้ออกจากความรู้สึกที่มันเฟลลงไปนะครับด้วย ศักยภาพที่ดีนะครับก็ได้รับการวางใจในทิศทางที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่มอบงานสำคัญสำคัญให้บางคนนั้นบางทีที่ผ่านมาก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่ว่างงานนะครับไม่มีงานที่เข้ามาสักเท่าไหร่นะครับบางทีก็อยู่ในสถานการณ์ของ งานน้อยนะครับแต่ว่าอาจจะได้รับมอบหมายในเรื่องของการงาน ที่โครงการอะไรที่สำคัญชิ้นงานสำคัญที่ถูกหยิบยื่นมาให้รับผิดชอบให้ดูแลนะครับก็สามารถที่จะบริหาร จัดการได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าทิศทางของการงานหรือธุรกิจของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วง9วันนี้อะไรที่ผ่านมาที่มันไม่สมหวังเท่าที่ควรก็จะเป็นแนวทางที่ดีให้ชาวราศีมิถุนได้กบคิดนะครับได้คิดเป็นแบบแผนในการที่จะแก้ไขสถานการณ์อะไรที่มันสร้างความอึดอัดสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นอะไรที่ไม่พบกับเส้นทางของความเติบโตนะครับสถานการณ์เหล่านั้นก็จะได้รับการแก้ไขด้วยพลังที่ดีๆนะครับที่ให้สยบ สิ่งนั้นลงนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับการบริหารจัดการรับผิดชอบที่ดีนะครับบางสถานการณ์ก็เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเหมือนกับปาฏิหาริย์นะครับก็เป็นสิ่งดีๆก็เติมเต็ม กับผลของผลการงานนะครับการงานที่เยอะแล้วก็การวางแผนที่สร้างผลประโยชน์ผลรายได้ กับเป็นเงินเป็นทองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือในเรื่องของการงานนะครับที่จะเดินหน้าบางคนก็จะมีในเรื่องของการได้เดินทางไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อพัฒนาในเรื่องของการงานนะครับเพื่อมาแก้ไขสถานการณ์อะไรที่มันเคย ไม่สมหวังเท่าที่ควรนะครับหรืออะไรที่มันเป็นเส้นทางของ ไม่พบกับหนทางที่ดีๆนะครับก็จะมีการนำไอเดียจากหลายๆแนวที่ได้ไปศึกษาไปเรียนรู้ไป ศึกษารายละเอียดมาไปสัมมนาอบรมมาเพิ่มเติมความรู้เข้ามานะครับมาเพิ่มแก้ไขศักยภาพด้วยไอเดียใหม่ๆดีๆนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีมิถุนกับการเปิดไพ่5ใบนะครับ Seven of Cups 7ถ้วยนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะครับในช่วง9วันนี้กับสิ่งเย้ายวนล่อแหลมนะครับและก็ทำให้เสียความรู้สึกได้5ถ้วยนะครับ ที่ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะทำให้สูญเสียเงินที่เกิดผลประโยชน์น้อย กว่าที่จ่ายไปนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรทิศทางของการเงินก็มีความมั่นคงมีความเป็นเสถียรนะครับกับสี ไม้เท้านะครับ Four of Wands ไพ่ใบที่4นะครับ Strength นะครับความแข็งแรงความมั่นคง ทางการเงินนะครับไพ่ใบที่5นะครับการเงินจะบอกอะไร นะครับกับสิ่งที่ ดีๆให้กับ ชาวราศีมิถุนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะบอกอะไรในเรื่องของการเงินนะครับมีเป้าหมายในการที่จะตะลุยไปสู่ของการหาเงินนะครับก็เป็น ตั้งเป้าหมายชัดเจนนะครับแต่ไพ่ใต้สำรับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นด้วยโชคชะตาด้วยวาสนานะครับ Wheel of Fortune นะครับก็การเงิน ที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับมันตั้งความเป็นสแตรงและก็ความเป็นสีไม้เท้านะครับธุรกิจที่มั่นคงที่สร้างผลรายรับรายได้ก็มาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับก็ทำให้การเงินมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แม้นบางรายบางท่านอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่พุ่งเป้ารออยู่ก็ตามนะครับแต่ก็สามารถหาเงินมาได้ในทิศทางคล่องตัวที่ดีนะครับที่จะทำให้ เงินไหลเข้ามาสนับสนุนด้วยความมั่นคงแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างเท่านั้นนะครับที่ต้อง ระมัดระวังรายจ่ายที่ยังนอกเหนือแบบแผนนะครับเพราะว่า รายจ่ายหลักๆนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับที่ทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นต้องใช้ต้องจ่ายนะครับแต่บางสถานการณ์กับสิ่งเย้ายวนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเรามีจ่ายหลักๆอยู่นะครับแม้การเงินจะมั่นคงก็ตามนะครับแต่ถ้ากับสิ่งเย้ายวน ที่ทำให้ท่านตัดสินใจจ่ายออกไปแล้วอาจจะทำให้เสียความรู้สึกในภายหลังได้นะครับกับผลประโยชน์ที่ได้มาไม่คุ้มกับเงินที่เสียออกไปนะครับมีทั้งในเกี่ยวกับสิ่งของอะไรก็ตามแต่ที่มาเย้ายวนอยากให้ซื้ออยากให้หาอยากให้มีนะครับหรือในเรื่องของเกี่ยวกับ อะไรก็ตามนะครับที่มาสร้างพลังดึงดูดเกี่ยวกับอบายมุขหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่สุ่มเสี่ยงทำให้เสียเงินนะครับที่บางทีก็มีผลประโยชน์อะไรมาล่อตาล่อใจกับสิ่งก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆนะครับแต่ว่าในแฝงไว้ด้วยในเรื่องของการที่จะดึงดูดเงินเราไปอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับจากราศีมิถุนนะครับเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของการเงินของท่านนะครับเพราะว่า ถ้าท่านตัดสินใจไม่ดีหรือว่าขาดความระมัดระวังนะครับก็จะทำให้ท่านพลาดท่าเสียโอกาสได้บางทีใครมาวางกับดักอะไรกดบ่อล่อปลาเอาไว้นะครับในเรื่องของการที่จะตักตวงกอบโกยผลประโยชน์การเงินหรือทรัพย์สินของท่านก็ให้ระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยความใส่ใจนะครับบางทีบางคนก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับที่ผ่านมาทำให้การเงินนั้นล้มเหลวในเรื่องของการเสียผลประโยชน์ไปอันนี้ก็ต้อง คิดใคร่ครวญแล้วก็นำแนวทางนั้นมาเป็นแนวป้องกันของเราให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ของ การเงินของเรานั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีให้เจาะลึกนะครับในความหมายของการเงินที่จะใช้จ่ายออกไปนะครับไม่ว่าจะใช้จ่ายอะไรก็ตามบางคนนั้นอาจจะนิยมชอบใช้ของแพงของมีราคาสูงนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับบางทีของราคาแพงของราคาสูงเกินไปแต่ใช้มาแล้วซื้อมาแล้ว นะครับบางทีก็ไม่เกิดผลประโยชน์คุ้มค่ากับค่าเงินอันนี้ก็ดูความเหมาะสมนะครับก็ฉะนั้นอย่าอารมณ์ร้อนอย่าหงุดหงิดนะครับอย่าหงุดหงิดปะเล่นในเรื่องของการที่จะตัดสินใจในการที่จะใช้จ่ายเงินออกไปนะครับอะไรที่เป็นรายจ่ายหลักๆเราก็มีแผนอยู่แล้วแต่รายจ่ายที่ไม่อยู่ในแนวแผนบางทีอาจจะเข้ามานะครับเราบางทีบางคนก็ใจร้อนนะครับพอเจอกับสิ่งเย้ายวนก็รีบตัดสินใจอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับให้ใช้ความสุขุมรอบคอบให้ใช้ความไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนในการที่จะใช้จ่ายอะไรออกไปก็จะทำให้ท่านมีความมั่นคงในทางการเงินนะครับการเงินก็จะมีความเป็นเสถียรที่จะปกป้องเงินและก็ทรัพย์สินของท่านให้อยู่มั่นคงอย่างถาวรในทิศทางที่ดีนะครับให้รู้อยู่ทุกขณะว่าการที่จะใช้จ่ายเงินเราใช้ ในลักษณะไหนนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับในช่วง9วันนี้กับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับในเรื่องของความรัก Four of Pentacles 4เหรียญนะครับการหวงแหนในความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็5ดาบนะครับ Five of Swords แล้วก็ไพ่ใบต่อมา10ถ้วยนะครับ Ten of Cups ความสุขความสมบูรณ์ความรักสามัคคีเข้าใจกันด้วยการดูแลเอาใจใส่ในทิศทางที่ดี The High Priestess นะครับ ก็ไปใบที่ 5 พยายามจะดีดออกมานะครับ The Empress นะครับก็ความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความอบอ้อมอารีเมตตาปราณีเข้าหากันนะครับ แล้วก็ ไปไทยสำรับก็ The Fool นะครับชีวิตที่สดใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับแม้นคนโสดก็ตามนะครับก็อยู่กับความสุขกับความเป็นโสดได้ในทิศทางที่ดีนะครับ คนที่โสดบางคนนะครับก็หวงแหนในความเป็นโสดอยู่นะครับอยากจะใช้เวลาอยู่กับการหาเงินสร้างงานมากกว่าพัฒนาในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการงานที่จะเกิดผลเกิดรายได้สร้างตัวสร้างฐานะนะครับจึงไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติต่างๆก็ได้ความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับก็มีความสุขไม่โหยหาในเรื่องของความรักส่วนบางคนนั้นนะครับบางทีก็ พบหน้าใครก็มีแต่เหมือนกับเจอกับพัดลมนะครับมีแต่คนสายหน้าเบิร์หน้าหนีนะครับก็ไม่เกิดความรักขึ้นนะครับก็ยังอยู่กับความเป็นโสดต่อไปอยากจะมีนะครับแต่ว่าบางทีก็หาใครแล้วก็มีแต่คน ไม่ก็อยากจะสานความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นด้วยโชคชะตายังไม่ถึงเวลาของการที่จะมีรักนั่นเองนะครับก็จึงไม่มีใครเข้ามาสนใจนะครับ ส่วน บางคนก็ระมัดระวังนะครับคนโสดนะครับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไปเจออะไรที่เป็นปัญหาในความรักได้ถ้าไม่พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับอาจจะไปเจอคนที่ก็มีเจ้าของที่มีดูแลอยู่แล้วนะครับอาจจะไปเป็นตัวสำรองไปเป็นเบี้ยล่างไปเป็น น้อยอะไรของเขาได้สำกับกันนะครับไม่ว่าจะผู้ชายก็ตามบางทีก็ไปเจอคนที่ก็มีคนควบคุมอยู่แล้วก็ระมัดระวังดูดีๆด้วยนะครับก่อนจะตัดสินใจรักใครนะครับก็ใช้พลังที่ดีเส้นสัมผัสหรือใช้ความ ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่อะไรที่จะไปเป็น ตัวสำรองไปเป็นตัวเลือกของใครไปเป็นน้อยของใครอะไรนะครับก็ระมัดระวังดูดีๆอย่างถี่ถ้วนนะครับ บางคนก็พบรักที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับรักที่จะมีเข้ามานะครับกับคนที่มีความโอบอ้อมอารีใจดีนะครับที่ส่งผลไปถึงการคบกันด้วยมิตรไมตรีที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีไปสู่ของอนาคตของการที่จะเป็นครอบครัวได้ในทิศทางที่ดีนะครับในช่วง9วันนี้โอกาสของพบรักกับรักที่ดีๆเข้ามาด้วยก็มาเติมเต็มพลังของคนโสดนะครับบางคนคนโสดก็อาจจะมีการยุติในเรื่องของความเป็นโสดลงนะครับได้มีคนรักก็มาเสียทีนะครับแล้วก็เป็นรักที่ดีๆที่จะส่งผลไปสู่ของความเติบโตในความสัมพันธ์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์อะไรที่มัน เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ทำให้สถานการณ์ของความรักนั้นมันคลุมเครือเป็นสภาวะต่างสงครามความรักนะครับสุขบ้างดิบบ้างอะไรก็ตามแต่นะครับสถานการณ์เหล่านั้นก็จะมีการยุติลงนะครับแม้จะมีสถานการณ์ของการหึงหวงหวงแหนอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ตามนะครับแต่ก็อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมนะครับหวงแหนหึงหวงในลักษณะที่สมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อนะครับก็ไม่เป็นที่หึงหวงจนเกินเหตุจนเกินไปให้เป็นปัญหานะครับแล้วก็ ความรักก็มีการดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับในช่วงนี้ก็มีความอบอุ่นนะครับเติมเต็มพลังดีๆมีเมตตาปราณีเข้าหากันคลุกคลีด้วยความใส่ใจนะครับก็ดูแลเอาใจใส่ด้วยความมั่นคงบางคู่ก็มีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นมาได้ด้วยในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับชาวราศีมิถุนนะครับในการที่จะดูแลความรักคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับก็ไปสู่ของความมั่นคงความสุขในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับคู่ที่ไม่มีปัญหาใดนะครับก็มีความสุขเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนคู่ที่มีปัญหาบ้างอะไรบ้างก็จะมีการยุติวางมืออะไรที่เป็นปัญหาทำให้ เป็นสงครามทางจิตใจหรือรู้สึกไม่ดีต่อความรักความสัมพันธ์ก็จะมีการยุติวางมือลงแล้วก็มามองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันในความรักความสัมพันธ์กับการหวงแหนในสถานการณ์ที่พึงพอใจนะครับในที่สมน้ำสมเนื้อก็เป็นโอกาสดีๆที่ทำให้ความรักมีความมั่นคงต่อไปนี่ก็คือสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วง9วันวันที่15ถึงวันที่23กุมภาพันธ์นี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ